เข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามากับเรื่องราวของรูปหลุดใหม่ดีกว่านะครับผมกับของเล่น Funko Pop นะครับที่ดูเหมือนว่าจะโชว์ให้เราได้เห็นนะ ว่าตัวร้ายตัวลับที่ยังไม่ได้เปิดเผยมาใน Ant-Man Quantumania เนี่ยคือใครนั่นเองครับ เราอาจจะได้เห็นไปแล้วว่าตัวของ Kang the Conqueror เนี่ยจะมาอยู่ในหนังเรื่องนี้อย่างแน่นอน แต่แคงผู้พิชิตเนี่ยอาจจะไม่ได้มาเป็นตัวร้ายอย่างเดียวก็ได้ เพราะว่าเขาเนี่ยต้องมาขอความช่วยเหลือจาก Ant-Man ถูกไหมล่ะครับ มันน่าจะมีอะไรเชื่อมกันมากกว่านั้น และดูเหมือนว่าในหนังเรื่องนี้เองเนี่ยก็จะมีตัวร้ายอีกตัวหนึ่งที่หลุดเข้าไปในมิติควอนตัมตั้งแต่ภาคแรก นั่นก็คือตัวของดาร์เรนครอสนั่นเองนะครับผมหลายๆคนบอกว่าเขาเนี่ยจะกลับมา แต่ไม่ได้มาในฐานะของ Yellow Jacket แล้วนะครับ แต่เขาจะกลับมาในฐานะ MODOK ซึ่งจากภาพหลุดในตัวอย่างเองเนี่ยก็โผล่มาเป็นหน้าแบบแว็บหนึ่งถูกไหมแต่ดูด้วยหน้าแค่นั้นเนี่ยดูไม่รู้เรื่องหรอกว่ามันคือดาร์เรนครอสหรือเปล่าเนี่ย แต่อะเราเห็นภาพหลุดหน้ากันมาแล้วนะครับ เรายังไม่ได้เห็นตัวเต็มๆสักทีถูกไหมดูเหมือนว่าล่าสุดนี้เนี่ยเราจะได้เห็นตัวเต็มๆแล้วนะครับผมกับภาพหลุดที่มาจากของเล่น และดูเหมือนว่ามันก็จะตรงกันเลยนะครับ คือหน้าที่ออกมาในภาพหลุดจากตัวอย่างเนี่ยมันมืดๆหน่อยถูกไหมก็อาจจะดูไม่ค่อยรู้เรื่องเห็นเป็นหน้า แล้วก็เป็นฟันเป็นตาสีแดงๆ แต่พอเรามาดูรูปหลุดในของเล่นเนี่ยก็รู้เลยว่าโอเคมันหัวโตจริงๆนั่นแหละก็คือเหมือนหัวเนี่ยกินไปตรงตัวไปเลยนะครับผมแล้วก็มีขามีแขนยื่นออกมา ซึ่งดีไซน์เนี่ยถ้าเทียบกับใน comic นะครับผมก็ดูได้มากกว่าใน comic นะเพราะว่าถ้าใน comic เองอาจจะเป็นหัวโตๆแบบหัวโตๆมาเลยอันนี้ยังมีแบบหน้ากากมีอะไรมาใส่นะครับผมตัวของ MODOK นี้เองเนี่ยจากข้อมูลที่หลุดออกมาเนี่ยนะครับผมบอกว่ามันคือตัวของดาร์เรนครอสที่หลังจากเข้าไปในมิติควอนตัมเนี่ยได้เกิดการกลายพันธุ์ขึ้นมาครับแต่ตราบเท่าที่ยังไม่เห็นหน้าหรือไม่เห็นเนื้อเรื่องเนี่ยก็ยังยืนยันไม่ได้นะครับผมแต่โอกาสที่จะเอาตัวละครเก่ากลับมาใช้เนี่ยผมก็คิดว่ามีเยอะนะครับเพราะว่าถ้าจะมาแบบสร้างเป็นตัวละครใหม่ขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวมันต้องแนะนำตัวละครอะไรเยอะมั่วซั่วไปหมดนะครับผมหลายๆคนเนี่ยอาจจะเบื่อแล้ว แล้วก็หลายๆคนนะให้ความคาดหวังกับหนังเรื่องนี้เอาไว้เยอะมากๆเลย เพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็คิดว่าน่าจะไม่ได้พลิกโผอะไรน่าจะเป็นตัวของดาร์เรนครอสนั่นแหละ แล้วนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวร้ายที่ยืนยันแล้วนะครับผมว่าจะมาอยู่ในหนัง Ant-Man Quantumania อย่างแน่นอน และคิดว่าตัวนี้เองอ่ะไม่น่าจะกลับใจเป็นตัวดีด้วยนะ เพราะว่าจากตอนสุดท้ายของภาคแรกของ Ant-Man ภาคหนึ่งอ่ะมันก็ดูแบบว่ามีความแค้นกับสกอตแลงอย่างแน่นอนนะถูกไหมยังไงก็ต้องกลับมาซัดกันอย่างแน่นอน แล้วบางทีเนี่ยเราอาจจะได้เห็นตัวของแคงผู้พิชิต ร่วมมือกับสกอตแลงในการจัดการกับตัวของ MODOK เลยด้วยซ้ำไปนะครับถ้าให้เดาเนี่ยอาจจะแบบว่าในโลกของควอนตัมเองอ่ะอาจจะมีการแบ่งโซนปกครองกันถูกไหมโซนของแคงก็โซนหนึ่ง MODOK ก็อาจจะมีโซนของตัวเองโซนหนึ่งเหมือนกัน ก็อาจจะต้องช่วยกันในการจัดการ MODOK เพราะว่าสิ่งที่แคงต้องการเนี่ยอาจจะอยู่ที่ MODOK หรือเปล่านะครับตรงนี้ก็มีความเป็นไปได้นะแต่อันเนี้ยพูดไว้ก่อนเลยว่าเราเดาๆกันไปก่อนนะครับผมยังไม่ได้ยืนยันว่ามันจะเป็นยังไง ทุกคนคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างจะออกมาเป็นเช่นไร ก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้า ถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยวันนี้กระผมลาแล้วครับผมบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ